สิบนาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะครับเข้าสู่ช่วงที่สองของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับอ่ะเดี๋ยวเราคุยกันต่อนะเพราะว่ามีประเด็นที่เราจะต้องคุยต่อเนื่องนะครับกับ ช่วงของแหล่งทุนนะแต่ว่าก่อนที่จะไปนะครับทางธนาคารออมสินครับเขาเชิญชวนออมเงินฝาก ออมเงินนะฮะกับเงินฝากเผื่อเรียก Protect Life Double Plus นะครับจากธนาคารออมสินที่ให้คุณได้ทั้งออมเงินแล้วก็ได้รับความคุ้มครองชีวิตจากอุบัติเหตุสูงสุด ยี่สิบ เท่าของยอดเงินฝากคงเหลือในบัญชีนะครับสูงสุดไม่เกิน สิบ ล้านบาทต่อรายแล้วก็คุ้มครองชีวิตจากอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์เนี่ยคุ้มครอง สูงสุด ยี่สิบ เท่าของยอดเงินฝากในบัญชีสูงสุดไม่เกิน สอง ล้านบาทต่อรายนะครับอันนี้กรณีนี้ไม่คุ้มครองผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์ในการปฏิบัติงานเป็นประจำนะเปิดบัญชีขั้นต่ำครับเพียงหนึ่งบาทเท่านั้นนะแล้วก็ไม่จำกัดวงเงินรับฝากนะครับ ดอกเบี้ยนะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษีระยะเวลาในการคุ้มครองก็ สิบสอง เดือนฝากได้ตั้งแต่อายุ สิบห้าถึงหกสิบเก้า ปีนะครับสนใจเปิดบัญชีเลยครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคมถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ที่ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือว่าที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศนะครับเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับนอกเหนือจากนี้เขานำเสนอ สินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์จากธนาคารออมสินนะครับย้ายบ้านมาอยู่กับออมสินจ่ายดอกเบี้ยน้อยลงนะเงินเก็บมากขึ้นและแถมยังช่วยลด ภาระในค่าใช้จ่ายในการผ่อนชำระที่อยู่อาศัยอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับสามเดือนแรกนะครับสำหรับวงเงินกู้ตั้งแต่ หนึ่งล้านห้าแสน บาทขึ้นไปอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยสามปีเนี่ยอยู่ที่ สองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผ่อนสบายสูงสุดสามสิบปีครับยื่นกู้ได้ตั้งแต่วันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมานะจนไปถึงสิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับโดยได้อนุมัติแล้วก็จัดทำนิติกรรมสัญญาเนี่ยภายในวันที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ธนาคารออมสินทุกสาขาแล้วก็ที่แอปพลิเคชัน MyMo นะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ที่เดิมครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือว่าที่ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะครับเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับรู้ก่อนกู้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับงั้นผมถามคำถามเลยนะวันนี้มอบเป็นกระเป๋าใส่ของอเนกประสงค์จำนวนหนึ่งรางวัลนะครับไปตอบคำถามใน Facebook Live นะครับง่ายๆครับทางธนาคารออมสินเนี่ยที่เขาเชิญชวนออมเงินกับเงินฝากเผื่อเรียก Protect Life เอ่อ Double Plus ออมเงินแล้วก็ได้รับความคุ้มครองชีวิตนะจากอุบัติเหตุสูงสุดกี่เท่าของยอดเงินฝากไปร่วมตอบคำถามกันนะผู้โชคดีของเมื่อวานนี้คุณสุดารัตน์จากกรุงเทพมหานครนะครับ ส่วนเมื่อเร็วๆนี้ครับทางการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.เขาได้จัดโครงการ เอ็ม อาร์ ที เอ Innovation Camp สองพัน ยี่สิบห้า ต่อเนื่องเป็นปีที่สองนะครับมุ่งที่จะส่งเสริมแล้วก็พัฒนาศักยภาพของเยาวชนให้มีความรู้ด้านนวัตกรรมแล้วก็สามารถนำไอเดียเนี่ยด้านนวัตกรรมเนี่ยนะฮะไปต่อยอดด้วยนะครับเพื่อยกระดับคุณภาพการให้บริการของรถไฟฟ้าของรฟม.นะครับโดยได้มีการเปิดรับสมัครนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายและนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือว่าปวชนะครับในรูปแบบทีม ทีมละสี่คนนะฮะซึ่งมีนักศึกษานะที่ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการทั้งหมดสิบทีมนะครับจากผู้สมัครมากกว่าสามร้อยทีมนะฮะโดยทุกทีมครับที่ได้รับการถ่ายทอดความรู้ต่างๆด้านนวัตกรรมจากวิทยากรแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาก็จะนำความรู้แล้วก็คำแนะนำนะฮะที่ได้รับมาเนี่ยไปพัฒนาเป็นไอเดียนวัตกรรมด้านการให้บริการรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะครับที่สร้างประโยชน์นะต่อสังคมสิ่งแวดล้อมแล้วก็รวมไปถึงรฟม.ด้วยนะครับอ่ะก็เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปคุยเรื่องของการคาดการณ์นะว่าอีกสองครั้งที่เหลือสำหรับปีนี้ในการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยนะจะมีแนวโน้มนะเป็นอย่างไรสำหรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะกับผู้บริหารงานวิจัยบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัดนะครับดร.ลลิตาเธียรประสิทธิ์นะครับสวัสดีครับดร.ลลิตาครับ
ค่ะ
ครับผมเอ่อเป็นยังไงครับสำหรับการคาดการณ์กนง.ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วนะลงไป ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผมคาดการณ์ให้ถามเอาเอาเอาครั้งหน้าเลยนะที่จะมีการประชุมตุลาคมเนี่ยนะฮะเรามองยังไงสำหรับกนง.ครั้งครั้งหน้าครับ อืม
ต้นทุนทางการเงินของผู้ประกอบการนะคะโดยเฉพาะในกลุ่มเปราะบางที่กนง.นะคะมีความกังวลนะคะหลังจากมินิทการประชุมในรอบที่แล้วนะคะ
ครับ
ก็และนอกจากนี้เนี่ยนับตั้งแต่การประชุมกนง.ครั้งถัดไปเนี่ยก็จะจะมีการเอ่อเปลี่ยนผู้ว่า ว่าการธปท.รวมถึง กรรมการในคณะกรรมการธปท.บางรายนะคะหลังจากที่ครบวาระดังนั้นก็ต้องติดตามต่อไปว่าเอ่ออันนี้อาจจะเป็นก็คือเรามองว่า เศรษฐกิจคงชะลอลงแต่ว่าการปรับลดในรอบที่แล้วมาช่วยลดแรงกดดันในระดับหนึ่งที่จะต้องปรับลดดอกรีบปรับลดดอกเบี้ยต่อนะคะ
อืม
ซึ่งก็มีโอกาสที่จะปรับลด ดอกเบี้ยอีกอย่างน้อยหนึ่งครั้งในสองการประชุมที่เหลือของปีนี้ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้ามองอย่างนี้ไอ้เรื่องของการส่งผ่านไอ้อัตราดอกเบี้ยนโยบายที่มีการปรับตัวลดลงอันนี้เราเห็นชัดถูกไหมเพราะว่าทางธนาคารพาณิชย์ทั้งใหญ่ทั้งเล็กเฉพาะกิจอะไรต่างๆนี่เขาลดดอกเบี้ยลงพร้อมกันหมดเลย
ค่ะ
ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของอัตราเงินกู้อันนี้มันจะส่งผ่านไปไประบบเศรษฐกิจที่มันแย่อยู่แล้วนี่มันพอจะอะไรล่ะมีมีรูม
ค่ะ
ดอกเบี้ยหรือว่ารายจ่ายของภาคผู้ประกอบการอะไรมันลดลงอะไรอย่างนี้ไหมฮะมันจะช่วยช่วยให้เศรษฐกิจมันดูแล้วมันจะฟื้นตัวอะไรอย่างนี้ไหม
คือจริงๆเรามองว่าผลต่อการ กระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าหมายถึงว่านัยยะต่อตัวเลข จี ดี พี เนี่ยมันอาจจะมีไม่ได้มากนักนะคะแต่ว่าเอ่อที่แน่ๆเนี่ยการปรับลดดอกเบี้ยก็คงจะช่วยบรรเทาภาระภาระต้นทุนทางการเงินของของผู้ประกอบการนะคะโดยเฉพาะอย่างกลุ่มเปราะบางอย่าง
อืม
เอส เอ็ม อี นะคะได้ในระดับหนึ่งโดยหลังจากที่กนง.มีการคัดดอกเบี้ยแล้วก็ธนาคารพาณิชย์นะคะแล้วก็ขนาดใหญ่รวมถึงสถาบันการเงินเฉพาะกิจหลายแห่งเนี่ยทยอยประกาศปรับลดดอกเบี้ยเงินกู้ลงมา ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เอ่อก็เราก็คาดว่าคงจะการส่งผ่านนี้นะคะก็คงจะทำให้ตัวภาระดอกเบี้ยเนี่ยนะคะก็คงจะลดลดลงนะคะโดยเฉพาะแล้วถ้าเราโดยเรามองว่าถ้าเกิดในภายใต้สมมติฐานที่เริ่มคำนวณผลของภาระดอกเบี้ยเงินกู้นะคะที่ลดลงในช่วงสิงหาถึงธันวาเนี่ยนะคะเราก็มองว่า เอ่ออาจจะช่วยที่ทำให้เอ่อภาระดอกเบี้ยเนี่ยปรับ ลดลงรวมกันประมาณ ห้าถึงเจ็ดพัน ล้านบาทนะคะโดยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นสินเชื่อที่เป็นสินเชื่อที่เป็นสินเชื่อลอยตัวนะคะอย่างเช่นสินเชื่อธุรกิจสินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคลที่มีหลักประกันนะคะอย่างเช่นสินเชื่อบ้านแลกเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งแต่ว่า ถ้ามองในลักษณะว่าผลนัยยะต่อ เอ่อการ ปล่อยสินเชื่อเนี่ยแม้ว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ยจะส่งผลดีนะคะแล้วต่อเป็นเอ่อต่อสัญญาสัญญาสินเชื่อที่ปล่อยใหม่ระยะข้างหน้านะคะแต่ว่าเนื่องด้วยภาพเศรษฐกิจในครึ่งปีหลังที่ มีแนวโน้มที่จะขยายตัวได้ต่ำกว่าครึ่งปีแรกแล้วยังมีความไม่แน่นอนหลายปัจจัยที่อาจจะกดดันความเสี่ยงด้านเครดิตของลูกหนี้นะคะก็ทำให้ภาพรวมการปล่อยสินเชื่อเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปรับดีขึ้นจากที่เคยมอง
อืม
เท่าไหร่นักนะคะก็อาจจะยังยังเห็นภาพรวมของสินเชื่อแบงก์เนี่ยก็อาจจะยังติดลบอยู่เป็นปีที่สองติดต่อกันนะคะสอดคล้องกับแนวโน้มหนี้ครัวเรือนนะคะที่เอ่อยังที่เอ่อ
ครับ อืม ยังอยู่สูง
อยู่ในช่วงขาลงแล้วก็ค่ะค่ะแล้วก็อยู่ในสูงนะคะแต่ว่าก็แล้วก็ยังย้ำภาพตัว
อืม
debt deleveraging นะคะที่ที่ยังมีต่อเนื่องหลังจากช่วงโควิด สิบเก้า ค่ะ
ครับเอ๊ะเงินเฟ้อเป็นยังไงฮะเงินเฟ้อนี่มันมีปัจเป็นมันเป็นหนึ่งในปัจจัยไหมที่ที่จะทำให้เวลาที่กนง.เขาพิจารณาในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือว่าจะเพิ่มอัตราดอกเบี้ยอะไรพวกนี้ครับ
ก็การประชุมกนง.ในครั้งที่ผ่านมานะคะ ก็จะเห็นว่าจากเอ่อจากแถลงของกนง.เนี่ยก็มีการ mention เรื่องเงินเฟ้อนะคะ โดยโดยเอ่อรอบนี้เนี่ยรอบเรื่องที่ผ่านมานะคะ ก็มีการปรับมุมมองตัวความเสี่ยงเงินเฟ้อด้านสูงจากเรื่องปัจจัยด้านภูมิศาสตร์ออกไปนะคะ แล้วก็มองเงินเฟ้อเนี่ยยังยังทรงตัวอยู่ที่มีแนวโน้มที่ยังทรงตัวในระดับต่ำนะคะ ซึ่งในปีนี้นะคะศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็คาดการณ์ว่าตัวเงินเฟ้อเอ่อ headline inflation เนี่ย average ทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งเป็นระดับที่เอ่อค่อนข้างต่ำนะคะ แล้วก็ตัวเลขนี้ก็ค่อนข้างค่อนข้างสอดคล้องกับตัวเลขของเอ่อสภาพัฒน์ที่ออกมาล่าสุดนะคะ ที่ก็ปรับลดประมาณการเงินเฟ้อปีนี้เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือเงินเฟ้อเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ที่เอ่อกนง.นำมาพิจารณานะคะ ก็คือ เรามองว่ารอบที่แล้วที่มีการคัดเนี่ย ก็คือกนง.มองว่ามันเป็นจังหวะที่มองเศรษฐกิจ ไทยเปราะบางมากขึ้น แล้วก็ในช่วง
อืม
ครึ่งครึ่งปีหลังของปีนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะชะลอลงนะคะแล้วเงินแล้วในขณะที่แรงกดดันเงินเฟ้อเนี่ยมันอยู่ในระดับที่ต่ำมากนะคะ
ชะลอตัวลง
ก็สนับสนุนให้กนง.ปรับลดดอกเบี้ยได้ค่ะ
อืมอืมค่าเงินล่ะฮะ เพราะว่าถ้าถ้าพูดถึงคือถ้าเราพูดถึงกนงถ้าพูดถึงธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะเขาเขาก็ดูหลักๆก็คือจะเป็นนโยบายการเงินถูกไหมแล้วก็การดูเรื่องของอัตราดอกเบี้ยแต่ว่าเวลาที่เขาดูเขาก็จะดูพร้อมกันหมดอ่าเศรษฐกิจเป็นยังไงเงินเฟ้อเป็นยังไงและอีกอันหนึ่งค่าเงินมันก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งไหมที่ที่จะทำให้เขาไปพิจารณาเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ จริงๆก็เป็นปัจจัยปัจจัยหนึ่งนะคะ ซึ่งเอ่อก็คือปัจจัย ก็คือกนง.ก็จะต้องเวทนะคะ ตัวความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจเงินเฟ้อรวมถึงเสถียรภาพการเงินนะคะ ซึ่งตัวอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยก็เป็นเป็น factor หนึ่งในนั้นนะคะ โดยอย่าง minute รอบที่แล้วเนี่ย เอ่อกนง.นะคะ ก็ระบุว่า ค่าเงินบาทเนี่ยมันค่อนข้างเอ่อแข็งค่าขึ้นมานะคะ เทียบกับสกุลภูมิภาคนะคะ
อืม
แล้วก็อาจจะซึ่งปัจจัยการแข็งค่ามันก็อาจจะมีนัยยะต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะคะ ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ที่กนง.นำมาพิจารณาในการการการพิจารณาดอกเบี้ยค่ะ
อืมถ้าลดถ้าลดดอกเบี้ยนโยบายลงเนี่ยเงินไอ
ค่ะ
อัตราดอกเบี้ยอ่า เอ้ยไม่ใช่ขอไปอ่าค่าเงินนะส่วนใหญ่มันก็จะต้องอ่อนถูกไหมฮะ
จริงๆถ้าตามทฤษฎีควรจะเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ว่า
แต่ว่ารอบนี้ยังไม่เป็น
เอ่ออย่าง อย่างอย่างที่บอกค่ะค่าเงินมันก็จะมีมีหลายปัจจัยที่ที่มามากระทบนะคะ ทั้งทั้งตัวตัวค่าเงินดอลลาร์เองนะคะ ที่ที่เป็นหลักๆเลยนะคะ ซึ่งซึ่งตัวค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันก็จะผันผวนไปตามเอ่อทั้ง ทั้งเรื่องการรับข่าวอย่างเช่นเรื่องที่ผ่านมาก็จะเป็นเรื่องรับข่าว tariff
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องของของเฟดนะคะ ซึ่งซึ่งตัวการพิจารณาแนวโน้มดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเศรษฐกิจ แล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะรวมถึง ปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีผลต่อค่าเงินบาทก็คือราคาทองคำอะค่ะดังนั้นเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีหลายปัจจัยที่ที่ ที่กระทบตัวค่าเงินบาทอะค่ะ
อืมอืมอืมเอ่อทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยที่มองบอกว่าโอกาสสำหรับการประชุมกนง.สองครั้งสุดท้ายของปีนี้นะฮะก็มีโอกาสที่จะลดอัตราดอกเบี้ยลงเอ่อมันจะลงรอบหน้าผมถามอย่างนี้ดีกว่ามันจะลงรอบหน้าหรือว่าจะลงเดือนธันวาคม ถ้าถ้าถ้าดูแล้วประเมินแล้วเนี่ยครับ
อย่างที่บอกค่ะก็มองว่ามีมีโอกาสที่จะคัดอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะคะอาจจะเป็นหนึ่งหรือ
อย่างน้อยหนึ่งครั้งนี่แปลว่าหมายความว่าลงได้ลงได้ห้าสิบตังค์เลยนะ
ใช่ ก็คือมีโอกาสที่จะลงทั้งทั้ง October แล้วก็ทั้ง
ทั้งสองรอบ
December นะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแนวโน้มเศรษฐกิจในระยะข้างหน้าคือเนื่องจากว่าตัวเลขเอ่อครึ่งปีแรกมันออกมาแล้วก็คือโตเฉลี่ย
อ่า
สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็ค่อนข้างโอเคแต่ว่าในระยะข้างหน้านะคะหลังโดยเฉพาะหลังจากที่เอ่อ
ครับ
ภาษีสหรัฐเนี่ยมันมันมัน effective แล้วนะคะแล้วก็นอกจาก แล้วหลังจากนั้นแล้วแล้วเนื่องจากว่าเรามีการส่งออกเนี่ยมัน front load ไปเยอะแล้วดังนั้นเราก็คงอาจจะเห็นภาพการส่งออกที่ชะลอลงรวมถึงจำนวนนักท่องเที่ยวที่เราจะจะเห็นว่ามันมันหดตัวจากเริ่มหดตัวจากปีที่แล้วนะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะอาจจะหดตัวต่อเนื่องแล้วก็ทั้งปีอาจจะหดตัวจากปีที่แล้วเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเป็นเหมือนเป็นเป็นสอง
อืม ครับ
แรงขับเคลื่อนที่เคยเป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันมันเริ่มชะลอลงอันนี้อาจจะเห็นภาพว่าเออเศรษฐกิจไทยที่เคยโต
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ ในครึ่งปีแรกเนี่ยในครึ่งปีหลังเนี่ยมันอาจจะโตชะลอลงอย่างมีนัยสำคัญนะคะอันนี้ก็คือถ้าเราเริ่มเห็น สัญญาณเศรษฐกิจที่ที่มันไม่ดีนะคะรวมถึงเอ่อเงินเฟ้อที่มันยังอยู่ในระดับต่ำต่อเนื่องเนี่ยมันก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้กนง.พิจารณาปรับลดดอกเบี้ย เพิ่มเติมได้นะคะแต่ว่า ถามว่าจะเป็นตุลากับธันวาหรือว่าจะเว้นตุลาไปเนื่องจากว่ามีการปรับลดไปแล้วในรอบนี้ก็เป็นไปได้ว่าพอปรับลดไปแล้วรอบนี้เขาอาจจะกนง.อาจจะพ
Wait and see ก่อนดูก่อน
ิจารณา wait and see ก่อนดูก่อนว่าการส่งผ่านเนี่ยมัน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 ช่วย ประประคองเศรษฐกิจได้ในขณะ ในระดับไหนนะคะแล้วก็ เนื่องจากว่า policy space เนี่ยมันก็เหลือน้อยลงดังนั้นก็มีโอกาสที่กนง.อาจจะถ้าเกิดเศรษฐกิจยังพอดูไปได้อยู่แล้วยังอาจจะ
ครับ
wait and see รอดู ผลการส่งผ่านของการปรับลดดอกเบี้ยในช่วงที่ในในในช่วงที่ผ่านมา ก็อาจจะมีการ skip ตัว October แล้วก็ปรับลดตัวตอน December อะค่ะ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับที่มาอัปเดตข้อมูลกันนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับดรลลิตาเธียรประสิทธิ์นะครับผู้บริหารงานวิจัยของบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัดนะก็คุยเรื่องของปัจจัยนี่แหละนะที่จะมีความเกี่ยวข้องนะกับการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินที่เหลือนะอีกสองครั้งนะในเดือนตุลาคมแล้วก็เดือนธันวาคมนะฮะซึ่งก็มีแนวโน้มนะที่ทางด้านศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองเนี่ยนะว่าจะมีการหรือว่าโอกาสที่จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้นะอย่างปัจจัยที่พูดถึงเรื่องภาวะเศรษฐกิจเรื่องเงินเฟ้อที่มันยังอยู่ในระดับต่ำแล้วก็เรื่องค่าเงินก็คือการแข่งขันทางการค้านะทั้งทั้งหลายทั้งแหล่ที่ต้องประจวบกันแล้วก็ ความชัดเจนกับ reciprocal tariff ที่ออกมาแล้วเนี่ยนะว่า ช่วงของการชะลอตัวลงทางเศรษฐกิจเนี่ยมันจะหนักหนาสาหัสมากน้อยขนาดไหนนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยหลักๆนะที่อาจจะเกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องของการพิจารณาของกนง.นะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ผมณัฐพงษ์ลาไปก่อนสวัสดีครับ